โอ้ปลานี่นะครับในถัง เดี๋ยวไปชมปลากันได้เลย นะครับสภาพไม้ สายเคาะคัน รอบที่สี่ครับ ตัวสวยครับตัวสวยรอบที่สี่ โอ้ ในถัง ยกที่หนึ่งผ่านไปครับผม รอยกที่สองครับ กับไม้ลำห้วยครับ เคาะคันครับผม ปลาตัวสวยครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วรอบสองครับเดี๋ยวไปเทครับในถังเดี๋ยวคอยดูในถังครับผม ยกที่สองผ่านไปพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับ ถือว่าโอเคครับปลาตัวสวยครับ ยกที่สองครับยกที่สอง สวยงาม ยกที่สามรอบที่สามเก็บเข้าถังครับ สวย เก็บเข้าถัง ลงถังดีกว่า